อย่างเดียว
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับร่วมแรงร่วมใจกันกับคนในแคนวันนี้ เราก็เดินทางมาถึงเวล6เกินไปเท่าไหร่มัน 3,800 นี่ 4,700 แต่ปักธงยังซื้อไม่ได้มันยังบั๊กหรือรออะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเนี่ยปักธงมันยังซื้อไม่ได้เลย
ปั๊บพัน
คนในแคนเราจะได้มีของใช้กันเยอะๆหน่อยร่วมแรงร่วมใจกันก็ขอบคุณมาถึงขนาดนี้แล้วก็ ผ่านมาถึงขนาดนี้แล้วขึ้นเวล6แล้วเลยด้วย ก็ขอให้อยู่กับแคนเราไปนานๆนะครับ ทุกคนอยู่ในแคน คลิปนี้เราก็จะไปดันแรงใหญ่ครับรวบรวมดันแรงใหญ่ก็เดือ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 ดาแมบสายฟรีกันเองนะครับ จะกินยังไงกันบ้างจะคว้าแชมป์ล้มลุกคลุกคลานตะลุงตุ้งตุ้ยกันหรือเปล่าพร้อมแล้วก็
พร้อมแล้ว ไปสิ ได้ยังพอ
เพื่อโกหกสูงสุดแค่เวล6เพื่อโกหก
มั่ว เกลือก็มั่วไปงั้นแหละมาวันนี้เราก็มาดันแรงกันต่อแรงใหญ่ใช้ไรกว่าเก่าวิ่งไปก็ตุยไป
หรอเอาไป รู้สูงว่าแล้วจะฟังทำไมล่ะ
ล่วงไป ทะลุไอ้วอโปทำไมอะโปอะ
โปอ่ะ ของพี่เอ็มเลย พี่เอ็มนะ
แกงเกลือนะคะแกงเกลือ
เกลือเก็บไปหนึ่ง เรียบร้อยตายเลย
เป็นจิงโจ้แท้
สองตัวด้วย
อย่าเปิดอย่าเปิด
สามตัว สี่ตัวโอ้โหมาครบตี้เลย
คุณอย่าไม่เตะ
ดีแล้วแหละที่ไม่เปิดอ่ะ
<laughs> มันมาเต็มตี้เลย
อย่าไม่เตะนะ
อย่างนี้เหลือเพิ่มตั้งเยอะ
เอามันโหนมันโหน
ผีโหนสลิงผีโหนสลิง
ว้าวว้าว โอโน
เอาโหนมาอีกคนแล้วโหนมาอีกคนแล้วต่อยมันเลย
โอโน เดี๋ยว
อ้าวล่วงอีกตัว อ้าว ยิงเสาซะงั้น ยิงต้นไม้ ตูม อ้าวล่วงไปอีกหนึ่ง
ที่พองแล้ว
แล้วเก็บไปหนึ่ง
มา ขายาเด็กน้อยด่างหมาไปแล้ว
ข้างบนมันมีสองตัวมันยิงอะไรยิงโดนมาแล้วมันมาแล้วนี่หว่า สวยเก็บไปอีกหนึ่งซ้ำเลย ตายบ่ตาย
คิดว่าคิดไม่ได้แล้วอุ้ยเราบำบัดนั่น
โอ้ยข้างหลัง มันมาแล้วมันจะ
สู
เรือโดนทางขวาเรียบร้อย โอ้ยยิงมัน สวยก็เก็บไปหนึ่ง
ไปเอ้ยมีตัวแล้วมีตัว ยิง ตัวนี้เหรอพี่หลอ
โอ้โห โดนหัวแล้วจะตายแล้วเนี่ย ยิงมันสวยสวย
นั่นนั่นนั่น
อ้าวมันตามมาเฮ้ยสวย
อุ้ย
มันหิวคิววิ่งตามมันก็ตายเลยครับ ทีมยิงล่วงไปหนึ่ง ทีมชุบก่อนมันมาในตัวนึง ยิงมัน โอ้โห
เกลือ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 
เพื่อนยิงมันเอาล่วงหมดเลย
โอ้ยกดทันยิงไหม
เหลือ4ตัว
เอามาได้ไหมกดจะกดขึ้นก็หนี โอ้ย ไอ้น้อยยิงระเบิดยิงระเบิด ยิงมัน
ล่วงไปดิครับ
มานี่มานี่มีตัวนึง
ไหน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 
โอ้ เต็มที่
อ้าว
หนูมีไอ้นี่อยู่ ไปก่อน
มาแล้วมาแล้วมันจะชาร์จเว้ย โอ้โหตั้งโคโน่อีก
มันตั้งโคโน่
เอาจมน้ำเลยทีนี้ชิบหายเน่าแน่ๆเป็นอาหารปลาไปแล้วทีนี้ สิงเก็บไป3
เจอกระเป๋า3เฮ้ยพี่ผม เรา
โอ้โห
เนี่ยหนูกับระเบิดตัวเองเนี่ยเห็นนี่ไหม
อ้าววิ่งมาเหยียบกับระเบิด เรียบร้อย โดนกับระเบิดล่วงโดนแอลซ้ำเอาเก็บไปอีกหนึ่งอ้าวคนที่สองคนที่สามคือตัวเองเรียบร้อยหมด
ดาวแล้ว มันดาวแล้ว Thank you
โอ้ยมันลงมามีคนลงมามีคนลงทั้งทีมมีคนลง ทีมยิงมันมีคนเกิดอ้าวทีมล่วง จะวิ่งไปช่วยวิ่งไปไม่ทัน อ้าวล่วงแล้วล่วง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  ตายตายตายเฮ้อโดนยิงอีกโอ้โห
อินเทอร์เน็ตหนูแดงเถือกเลย
บ๊อบเก็บมันเก็บไปสองโอ้ติดโล่ ตายนั่นไง
ช่วยด้วย
โอ้ไม่ตัว มาทั้งตี้เลยนี่หว่า โอ้บ๊อบเก็บไปสี่โอ้โหบ๊อบเก็บหมดตี้ยังตึงเลย วิ่งขึ้นเขาเลยชนนะครับชนนะครับ ชนนะครับ ชนนะครับ
เราหมดตีเลยครับ
ชนนี่ครับ
พันยา
เรียบร้อยบ๊อบเก็บไป7แต่มันเห็นจุดเรา เห็นแต่เรายังเห็นมันเลยสวย ซ้ำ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 แอบไอวอ มาตัวทุบกันหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ตัว วิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อมมันจัดการมัน เรียบร้อย เป็นไง วิ่งอ้อมมัน ตายยังใครจะเก็บ
ไม่ตาย
หมด
ล่วงไปดิครับ ซ้ำซ้ำซ้ำ สวย ยิงมันเจ็บแล้วเมื่อกี้นี้หัวแดงแปดสวย ซ้ำมันเลยเอา ซ้ำมัน ซ้ำมัน เรียบร้อยเก็บไป2แล้วแพรวาล่วงไปตอนไหนบ๊อบเก็บไป5แล้วอ่ะ มาข้างหน้าบ๊อบตัวหนึ่งบ๊อบจะเก็บได้หรือเปล่า หัวแดง816เก็บไปอีกเป็น6คิวแล้วครับเหลืออีก10คนเท่ากับเหลืออีก8
เอ้ย เก็บให้หมดเลยไหมล่ะ
โง่มันกระโดดขึ้นไปหลังคา สวย มันติดโล่มันเอาโซเนียมาด้วยไง โอ้มาจะรอดบ่นะ ยิงมันสวยนึกว่าจะไม่รอดโอ้โหเลือดครีมไม่ลดเลย โอ้โหเก็บไปหมดเลย ลุกขึ้นมาทำไมล่ะพ่อหนุ่ม
โอ้ไม่สงสารคนใช้ทำไมเลยเนี่ย
มาด้านขวามาด้าน
อ้อมอ้อม
มาแล้ว
ยัด
มาแล้วเว้ย
หนูยังคอยซื้อผู้อยู่โดยการอ้อมไปสุดชีวิต
พี่กะทิโดนลุมอยู่วงเอาล่วงไปหนึ่ง เอา
อุ้ย นั่นไงแล้วไหนอะดอกวะ
คนเก็บไปแล้วนั่นไง เก็บแล้วมันก็วิ่งหนีไปแล้วนะ
แล้วไง
สวยเก็บแล้วก็วิ่งหนีเอาข้างหลังมา
เวอร์
ใจไม่ได้
ครับ
เรื่อง
พี่สองตัวนะพี่ระวังนะตรงนี้มีอีกนะ
ให้เม็ดเดียวเท่านั้นแล้วเนี่ย
เม็ดเดียวนอกนั้นเขารู้เขาไอแบบมาเป็นหาฝนเลยใช่ไหม
โอ้ย2 เม็ดนะ อ่ะสามยังไม่ตายนะ
โหไร หมดแม็กแล้วมึงอะ
อุ้ยคุณโอย เราให้3 เม็ดมันไม่ตาย มันให้เรา2
มา
เม็ดมันตาย
อู้นี่อ่ะโอ้โหนี่อ่ะ
ไปแล้วน่ะ
มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
ตามเลยเหรอตามไหมตามตามด้วยประเด็น อุ้ยฮะ อุ้ยแล้วเวอร์
โอ้ตามมาเก็บจนได้โอ้โหมีตาล่าสังหารมาด้วย
มีน้ำใคร
ฮะ โอ้
สวย
ตึงจัดฝั่งนี้ตึงจัด
เอาลบอีกเอา ตามไปไหน
ไม่ชอบเลยอะหมดทะเลทรายอ่ะ
ไม่ถนัดสักโหมด
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เล่นได้ทุกโหมดทุกแมตช์ทุกปืนแต่เดี้ยงก่อนเพื่อนทุกที
อะไรวะ
ช็อกช็อกช็อกพี่ช็อก
อุ้ยชิบหายแล้วศีลธรรมศีลธรรมศีลธรรม ไม่ได้ เนี่ย
พี่ช็อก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 ตู้ฝาตู้ฝามีตัวมีตัว
เอา
เอามีตัวข้างบน ข้างล่างมีตัว
เวรกรรม โอ้โห อะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้น
อะไรนะอะไรนะอะไรนะเห็นไหนวะอะไรนะนะ
เกือบเจอ เกือบเจอเลยอ่ะ
ตายขอไปสักคิวบ้าง
จะจานนี้จะจาน
จานไหนวะ
หลังหลังขออยู่หลัง
อุ้ยไปนู่นแล้วอ่ะ
อ้าวใครเครื่องระเบิดลงไปโน่นนะ
ด้านหลัง
ไปนู่นแล้วอ่ะ
อยู่ด้านหลัง
เอามีคนลงใหม่ด้วย
สวย
วะ ต่อหน้าต่อตา
สองคิวเลยเฮ้ย ดูที่สามจะได้หรือเปล่า
เฮ้ยมีตัว
โอ้ลงมาเทียบเลยทีนี้
โดนเป็นลิงเลย
<laughs> ลงแห่กันเข้าวงมาแล้วครับ
ดีโดนเป็นลิงเลยอะ
เอาเหลืออีก3คนยิงนี่หว่า
เจ็บแบบเจ็บแป๊บ
ที่สองเว้ย
ล่วงไม่ล่วง
ใช่
ล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วง
เนี่ยต้องร่วงอ่ะ
ยิงนะครับ ดีนะมีปืนสลิง
ค่อยๆค่อยๆไป
เฮ้ย
แต่เขาเวอร์จัดนะฮะตอนนี้
แต่เมื่อกี้
อุ้ยแล้วมันว้ามา
เฮ้ย ที่สามนะที่สามนะ เฮ้ยที่สองนะที่สองนะที่สองนะจริงที่หนึ่งต้องมีอ่ะที่หนึ่งต้องมีอ่ะบอกเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันเวอร์นะ
กดไว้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 
โอ้โหมันใช้เดอะแฟลชวิ่งมาแล้วมันใช้เดอะแฟลช
กดดันมากกดดันมากกดดันมาก
กดไว้กดไว้ย้ายมันเข้า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เจ็บแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วเอาเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เตรียมตัวเลย เอา
มันไม่เข้า
เอาแล้ว
สวย
อุ้ย แล้วยังไงครับ1-1
1-1แล้วครับตอนนี้
วัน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 มาแล้วมันมาแล้ว
สวยได้ที่1เฉยเลยโอ้โห
เวอร์จัด เวอร์มากค่ะ
มีการชกมวยส่งท้าย ขึ้น Diamond 2แล้ว บวก59เลยเกมนี้โหบวกเยอะเลย
บวกเท่าไหร่นะ
59